วันนี้อ๋องน้อยพากินพาเที่ยวนะครับ พาไปเที่ยวท่าฉลอมมหาชัยนะครับ
ใช่
ป๊าป๊าทำอะไรให้กินบ้างดูสิ
นี่อันนี้เป็นกุ้งเทมปุระใช่ไหม
กุ้งเทมปุระใช่ไหมทอด่กรอบอันนี้คืออะไรหมูสะเต๊ะ
ใช หมูสะเต๊ะ
ปลาเผา
ปลาเผา
แล้วก็ฟักทองญี่ปุ่น
ฟักทอง เป็นฟักทองญี่ปุ่น
นะ
แล้วก็ อาหารไทย
อาหารไทยโอเค
ไอ้สองอันเนี้ยอาหารไทยแน่นอน
โอเคทีนี้
แล้วก็สาม
ป้าจะให้น้องลองอันนี้ นะวิธีการทำก็คือนะเอาแป้งทอดกรอบ นะ ผสมน้ำแล้วก็ตีกับไข่
อืม
และข้างในก็เพื่อเป็นสุขภาพนะ เพื่อสุขภาพก็โรยงาเข้าไปทีนี้จะให้น้องชิมว่าอร่อยไหม ให้น้องชิมแล้วนี่ก็คือ ที่เด็กๆชอบคืออะไรนะ รู้ไหม
อะไรซอส
มายองเนส
ยังน้อย
อ้าวลองชิมดิลองชิมดิ เป็นไงอร่อยป่ะ สุดยอดไหม เยี่ยมไหม
แบบ
ยกนิ้วไหม อร่อยกว่าร้านอาหารไหม โอเคสุดยอด อ่ะกินเยอะๆ
ความรู้สึกมันเหมือน